เอาดิ
ไม่มีล็อกว่ะ เอลิสเอลิสโอ้สวยสวยฮอนสวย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 
เอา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 ให้สุดเอาให้สุดคีบเข้า
An ally has been defeated.
อุ้ย
เอ๊ะยังสวยคอมโบนี้
เฮ้ย
Enemy ultimate.
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้แป๊บไอ้พีทโดน
อุ้ย
You have defeated an enemy.
โคตรฟู
ลองฟุก
ขอทำของนอน
คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอที่มีคำหยาบคาย และเนื้อหาที่มีความรุนแรง เด็กๆและหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ห้ามลอกเลียนแบบ โปรดใช้ฝีมือและความแรงของโทรศัพท์ในการเล่นเกมนี้ ควรได้รับคำแนะนำจากแรงบอล
ไปด่าเขาไปมากไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่เขามามุดอะไรอยู่ใต้ตัวกูเนี่ย
ลิงสมัย
ไอ้ลูกลิง
ไอ้ได้ข่าวมีคนเขาทำคลิปสอนลิงสมัยนี้
ตบแป้งเลย
อะไรนะ
โอ้
คี75%ป่ะ
74 74
เออ74อ่ะ แล้วอะไรเนี่ยมึงแย่งเวลกูอีก
เล่น เป็นเล่นภาษาอะไร
ล่างระวังนะเหมือนมีตัวไป
ไอ้เหี้ยกูเป็นโลมาด่ากูแย่งไม่หมด
เออไปเถอะ
เฮ้ยทำไมสู้ทักจิไม่ได้ Allain
แพ้ทางพี่แพ้ทาง
ตัวมันกากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
กระดูกมันคนละเบอร์
แพ้ทาง
เฮ้ย
First blood.
ก็
ผมบอกแล้วนะล่างระวังเหมือนมีตัวไป
อ่ะ
เหมือนจะมีคนโดนสตาร์เบิร์สตรีไปแล้วหนึ่งที
เออเฮ้ยโว้ย
เอ้าแล้วเขาหยุดนิ่งทำไมก่อน
ซื้อของอยู่
มาพี่มา
หายตู้หายตู้ไปแล้ว
เฮ้ย
ทำไมชีฟแม่งเดินโอ้ไปโน้นอีกควายชีฟโง่
กูเพิ่งเห็นว่าฝั่งนู้นเพต้าแครี่เหรอ
หายไปนานมากเลย
ขอเล่นเปตาฝากมันเลย
โอ้ รอมังกรเพื่อนเรารอมังกร
เล่นล่างไหมอ่ะ
มีมาแล้ว
แพ้จะไม่สี่มันสี่นะมันสี่ยังอ่ะ เอาหรือเปล่าเอาดิ
ไม่มีล็อกว่ะ เอลิสเอลิสโอ้สวยสวยฮอนสวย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 
เอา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 ให้สุดเอาให้สุดคีบเข้า
เอ้า
An ally has been defeated.
อุ้ย
เอ๊ะยังสวยคอมโบนี้
เฮ้ย yellow yellow เอาเรื่อง
ทำไมมึงไม่บอก
ที่เกิดมาเนี่ย
You have defeated an enemy.
กูก็ถามมึงแล้วว่าอะไร แต่มึงไม่ได้ถามกูดิว่ามันมีกี่ตัวกูก็จะบอกมึงอยู่ว่ามันมีสี่ตัว
ไอ้สัตว์ แตกเลยแตกแบบ
ไม่งั้นกูจะอยู่ในป้อมทำพี่อะไรล่ะก็รู้อยู่กูมันห้าว
แตกแล้ว
แล้วช็อตเมื่อกี้สวยมากเลยพี่ผัดกันเข้าอ่ะ
เฮ้ย
ใช่ผัดกันกระแทก
เฮ้ย ใจลิฟใจลิฟ
อะไรจะเรียกทำพี่อะไรเนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ย ออฟเลนมันโหดขนาดนั้นเลยวะต้องมากด
บอกแล้วให้เล่นฟอร์เรน
อืม มาเล่นก็ได้ดาวฟรีไม่อยากจะเล่น
ไอแปนเลย
อันเด
An enemy has been defeated.
โอ้เพื่อนกูเกือบเทพอะ
มาว่ะ
An ally has been defeated.
ทาจุ เหมือนเก่ง
ออกตาเก่ง
จริงเก่งจริงเก่งจริงไม่ได้ว่าฮอนฮอนไม่ไหวไม่ไหวฮอนฮอน
ดูโล่งแอมเอ็นซี
เอ้ยโอ้โห
นี่อ่ะเดี๋ยวไป
ไหนอะ ไหนอะ
เห็นไหมล่ะ
ไหนอะ
คนใส่แว่นมันเห็นอยู่ผมใส่แว่นอยู่
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
หน้าฟิกเกอร์มาว่ะ
ไอ้เหี้ย แอม
อุ้ยอุ้ย
หายตัว
You have defeated an enemy.
เปิดโอ้
เฮ้ยเอาสกัดสกัดไอ้แม็กสกัดสกัด เอาไปนะเอาไปนะเอาไปพวกป้อมนะ
เอ้ยเจ๊เค
เนี่ย ล็อก
อ้าวไอ้เหี้ยลิงไปไหนอะลิงทำไมไม่เข้าไปช่วยเพื่อนอะ
ไม่เห็นเข้าป้อมอยู่เขาบอกอยู่เอาป้อมอยู่
เฮ้ยมึงเห็นหลังไหม
เห็นอยู่เอาดิเอาดิเอาปะ
Team has destroyed a
อาตูปิด
ไม่เอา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 ไม่ไหว
tower.
อาตูสลับเลย
ไม่
ไอ้เหี้ย
สลับสลับฉัน
ไม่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 
มันก็ลงมากดดัน
ไม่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 
เมื่อกี้
ไม่ไม่
เมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ไม่ไม่
ไอ้เหี้ยลืมเปลี่ยนรู
ป้อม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 
เจ๊เคแล้ว
เย้เคเอาแล้วว่าสตาร์เบิร์สตรีม
An enemy has been defeated.
เอ้ยเยโดลิเลียดักกู
Defeated.
โอ้โห รับกลาง
Enemy ultimate.
โอ้โหไอ้เนี่ยไอ้แป๊บไอ้พีทโดนทีสองดุ้นเลยว่ะมึง
You have defeated an enemy.
อ้าวแล้วกูอยู่คนเดียวเหรอ
ลินดิพี่เอ้ยพี่ฮัทลินดิปะ
ไม่ไม่ไม่เอเลน่ามาขึ้นมาหา
เฮ้ยอะไรของลิงเขาวะกูเข้าตั้งนานลิงเขาหาจังหวะที่อะไรอยู่ตั้งนานนะ
ก็รอ
เขายืนอยู่เขา
หากล้วยอยู่
ขากล้วยไม่เจอ ขอโทษได้ปะล่ะขอโทษได้ปะล่ะ
เฮ้ย
ไอ้แม็กมันขึ้นอ่ะ
ดิ
มันเอามังกรเหรอ
ใช่
อีอยาก
สกัดกันลองสกัดนะ
ตาเบิร์ดสตรีม
ตีมาแล้วเฮ้ยโอ้โหลินดิ
ไอ้เหี้ยกูแตกไปห้านะ
Your tower has been destroyed.
ทำไมเพื่อนกูถึงจะไวก็ไหลน้ำอะ
ไอ้เหี้ยเปิดแหวนพ่อมึงไงซึ่งน่ะ
Your tower has been destroyed.
ทำไมเขาเปิดไม่ได้เลย
ไอ้ตั
อุ้ย
You have defeated an enemy.
โคตรฟุก
ลองฟุก
ขอทำของ
ฮอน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 ตามตามตาม
เอาดิ มีจับปะมีนั่นปะ
เอามาแล้วอะคอมโบคอมโบ TikTok ฮอนฮอนฮอนเลย ไอ้เหี้ยฮอนฮอนฮอน ล็อก
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยไม่ถึงอะไรวะ
ฮอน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 2 2 1 2 1 2 1
ไม่ถึง
เอา
โอ้ยเหี้ยไปแล้วตัวใครตัวมัน
พี่ตอนผมสิงไอยพี่สิงผมตอนผมขี่ม้าไปหามันอะ
ไอ้ตัว
ต้องน่าจะต้องเลทน่าจะต้องไฟห้า
ได้เดี๋ยวตอน16 นาทีเราเจอกันคอมโบนี้
16 นาที
ได้
นักกินข้าวเหรอ
เราแยกย้ายกันไปเติบโตก่อน แยกย้ายกันไปฟาร์ม
พี่รู้พี่เร็วพี่แยกย้ายกัน
กินกลางกูหน่อยดิ กูจะเอาตรงกลางอะ
เฮ้ยกูจะโซโล่เฮียนี่โชว์
ว้าย ปีด
เฮ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งโซโล่ก่อนหมอขอโซโล่ก่อน
เอออยู่อยู่
An enemy has been defeated.
เออผมให้คุณผมให้คุณ
โอ้ยอันนี้แอดตินแล้วไม่ใช่โซโล่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ ไม่ใช่อะ
มันก็ทำอะไรกันอะตรงนู้น
สตาร์เบิร์สตรีม
วิ
กูว่ามันเอากูแน่เลย
แอลเอ้ยไม่ใช่ ตรงนี้เต็มตีนเลย วิเฮียเจ็บมาก ตาเฟิร์สทีม
แล้วไปเฟิร์สเลยใส่เทลเรานะพี่
ไปไหน
อะไรวะเขาเป็นอะไรวะนะเขาเป็นอะไรเขาโอ
สัตว์
เออตัว
เคไหมอ่ะ เขาจะกลับมาเหมือนเดิมไหมอ่ะเขาจะกลับมาเหมือนเดิมไหมอ่ะ
<laughs> ไปแล้วสมองไปหมดแล้ว
เอาเฮ้ยเฮ้ยดูดิเฮ้ย
ไอ้ตู้ ไอ้ ไอ้ตู้
ควรอะสมควรอะตาย
ไอ้ตู้ไอ้ตู้ ไอ้ตู้
เฮ้ยรีดิสรีดิสรีดิสเฟิร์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 ส
ไอ้ตู้
ฮัลโหลฮัลโหลโมโตฮัลโหลโมโต
ไอ้ชิตกัด
กูเอาอีกแล้วเอาเฮ้ย
An ally has been defeated.
สตาร์เบิร์ด สตีฟ
An enemy has been defeated.
ไอ้เหี้ยไม่มีใครตายดิสัตว์
คุณเห็น15 ปีของดิจะผมไปสตาร์เบิร์ดสตรีมมาเอง
เฮ้ย เล็บ
ตาเบอร์สตีมันเป็น skill ที่ใช้โซโล่บอสบอสคนเดียวนะพี่บอสชั้นหนึ่ง
ก็นี่มาบอส ก็นี่ไงบอส
ไม่รู้จักคำว่าบอสแมปอะ
อืม
เฮ้ยลิเลียนะลิเลียลิเลีย
เห็นลิเลียนะเห็นลิเลียนะเปิดแล้ว
เดียนี้เดียนี้เดียมันดิ
แตกไปดิแตก
You have defeated an enemy.
ไปดิ หนูกูเห็นนะกูเห็นนะ อย่าลืม
โดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่คนเดียวทั้งเกมเลย
ไหน บอสดิ
นั่นอะตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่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  ย
บอสดิเปิด
An enemy has been defeated.
ยาเปิดยา
เออสกัดอยู่สกัดอยู่ตัวเดียวสกัดอยู่ตัวเดียว
เอาดิ
อะไรดิอะไรดิ
ดูไว้สกัดมันก็เหมือนลิเวอร์พูลอะ
เอาดิ
โอ้โหแมนยูเหอะอย่าพูดเยอะ
Your team has destroyed a
ไป
เป็นไง
โอ้โห
tower.
ลิเวอร์พูล
Your team has destroyed a tower.
มังกรดีกว่าเฮียมังกรดีป่ะ
Shut down.
นะผมบอกแล้วลิเวอร์พูล เจ๊โป่งมันออกอะไรต่อวะ จำไม่ได้ ไม่ได้เล่น
มังกร มังกรน้องๆ
หลวดเลยกูตีเป็นครึ่งหลอดแล้วมึงบอก
อ่ะเบิร์ด
เต็ม
ตี
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมฟันยาก
ผมเข้าไปกลางป้อมเลยมาดิไป
ไอลิโดนไอลิโดน
ไหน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 
เอ้ยลิโยนวาดมาโยนวาดมาลิโยนวาดมา
ถ้าจะเข้าเปิดเลยถ้าจะเข้าเปิดเลยถ้าจะเข้าเปิดเลย
จัดดีจัดดี
ไป ตามไม่ทัน
An ally has been defeated.
แล้ว มาแล้ว เฮ้ย combo สตาร์เบิร์ดสตรีม อ่ะ
An enemy has been defeated.
อุ้ยดูเป็นไง combo TikTok น้องๆดูไว้
แค่
An enemy has been defeated. Onslaught.
อยากเปลี่ยนไปเล่นในมือถือแล้วอ่ะเดี๋ยวตอนนี้จบกัน
ไปช่วยกลับด้วยกลับด้วย
อะไรต่อวะ
อืมฝั่งนู้นมาเอาบัฟไปหมดเลย
โอ้โห มันมังกรอยู่
เฮียจริงๆฝั่งนู้นย้าย
ไอ้เหี้ยไอ้สัสอย่าให้กูรู้นะฝั่งนู้นใครเอาไปสัสอย่าให้กูเจออย่าให้เจอ
เอาไปหมดเลยอ่ะทำไงดีอ่ะเต้
ยาเมียติมาดีมาดี
มีนี่อุ้ยเฮียละ กดเร็วไปว่ะสวยแต่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ไปละ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยมาไล่
เชี่ยกดเร็วไปว่ะ
Ultimate.
ไง combo TikTok 100%
ของ
ติดบัฟป่าวะ
ตีได้อยู่นะเจ็บเจ็บตอนเนี้ย
มันมีชีวิตรอดกลับไป
เฮ้ยแต่จริงๆอ่ะพี่ combo อ่ะหอนได้ skill หนึ่งแล้วกระโดดเข้าไปมันไม่เห็นด้วยเนี่ย
ใช่ไม่เห็นไงพี่ สนปะล่ะ
แล้วทำไมเราไม่ทำ
เอาปะล่ะมาดิมาดิคอมโบ TikTok มาดิทักตา
ไม่เอาเราทำกับมาร์ท เอาดิไว้หนึ่งสองสามไปไป
ไป เอา
ถึงไหมล่ะ
ลิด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 ไม่เอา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 
เอฟฟรีเลย กูไปแล้วไอ้กลางไว้ป้อมกลางเข้า
กลาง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 
ลิต้าเจ็บหนักเลยอะคำเดียว
งานเมียตียัง
Your team has destroyed a tower.
ยัง 15 วิ
โอเค15 วิ
จะ
เวียเคลียร์ wave ล่างแล้วนะถอยมาเคลียร์
ยาวอย่างเดียวเลย
wave ล่างแล้ว
ผมต้องเปิดมาเข้าไปก่อนแล้วพี่ก็กดอติตามหลังผมอ่ะ
กดม้าใช่ไม่มือถ้ามือโดนอ่ะปุ๊บเข้าไปเลยป่ะ
เอได้
โอ้ยอีเทลไม่เอากูทุก buff เลย
เห็นคลิปเห็น
เอาเลยป่ะเอาแล้วพี่เอาป่ะ
ถ้ามือโดนอ่ะโดนเลยถ้ามือโดน
มาแล้วมันมาแล้ว
ไม่โดน
เฮ้ยมันหยุดเยอะ
กูไปแล้วกู
ถอยได้มั้ยน่ะ
เออ ลงได่เดาเด็ก ตาวิเอาดิเฮ้ยมา
Onslaught.
เฮ้ยข้างหลังเฮ้ยข้างหลังขอร้องขอร้องเอากู
ไอริสโดนหลังไอริสโดนปิดหลัง
Double kill.
ลีนี้เจ็บมากลีนี้เจ็บมากลีนี้50%
ไอริส
ไอ้เจ้าอุตส่าห์เข้าอย่างเทพไปตาดตะกี้เนี่ย
Shut down.
อุ้ยลินเอ้ยสกัดแม่งเห
Enemy double kill.
มือนกระดาษเลยเมื่อกี้
เออโคตรแรงคอมโบคู่คอมโบคู่ เฮ้ย
An enemy has been defeated.
เฮ้นอนตายที่เดียวกันเนี่ย
An enemy has been defeated.
อีเทลอีเทลยิงซอยอีเทลซอยยิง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 
ไอเยลโล่สวยวะ
เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
ลิงสมัยกูตีป้อมแล้วจ้า
Your team has destroyed a tower.
ตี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 โอ้ ใจไม่ถึง ใจไม่ถึงนี่ไง
ตีแล้ว ถึงเลย
นี่ไงเราลิเวอร์พูลไง
ไอ้เหี้ยคารี่ยืนเดี๋ยว
You have been defeated.
โหตรงนี้แหละ
อุ้ย
โอ้ยเหี้ยเซตา
An enemy has been defeated.
โอ้ยกูเอาไม่ถูกเลยไอ้เหี้ย
เออสัตว์ซอยขนาดนี้
คลิปไม่ได้
An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ยกูเอาคนไม่ถูกเลยสัส
เหี้ยเร็วสัตว์
มานี่โอ้ยกลับ
เฮ้ย
จะชนะแล้วจะ
มานี่
An ally has been
ชนะแล้ว
เฮ้ยกูขอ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 
defeated.
กลับมานี่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Onslaught.
ไอ้เหี้ยโง่
โอ้ยสัส
ไอ้ลิสมึงลากจนกูไม่ได้ assist ได้ไอ้สัตว์
กูไม่ได้ลากมึงกูหามันไม่เจอ
หายตู้หายตู้ไปเร็ว
รู้สึกแม่งมาพับอีกแล้วเฮีย
ไปตีคองไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยหมากู
มาดิ
ใครเป็นม้ามึงไอ้กระจอกไอ้หัวปุ้ย อ้าวแล้วเขาไม่เข้าต่อล่ะ ไอ้
ขอร้องดิขอร้องดิ
ขอร้องพี่อะไรมึงออกไป
แผนนี้คืออาเลน
เออ
อะไร
ขี่มา
สักที
เลยนะ
ไอ้เหี้ยแล้วโหยเทียวอีวี
ก็ damage มึงมันโง่อะ
อ่า
โอ้โห
ลีขอ
มึงก็ปามือไปเองดิ
ไอ้เชี่ย
กลับบ้านแม่ง
ไม่มีกูเช็คแล้ว
เข้าไอ้แม็ป
57มาว่ะ
An ally has been
อุ้ย
เดี๋ยวแทงให้กูก่อน
defeated.
เหี้ย
ต้องมีคนแทงไอ้เหี้ยจะจบอยู่แล้ว
An enemy has been defeated.
ไหว
โอ้โหไอ้เหี้ยแม็ปเอ้ยจะจบอยู่แล้ว
ต่อตาเบิร์ดสตีฟ
มึงถอยเลยถอยเลยสกัดมาแล้ว
ไหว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 ว่า
อย่าตายนะเว้ยอย่าตาย
เกียร์ไหม
ถอยนะกูถอยมานะกูถอยไม่อยู่นะไม่อยู่นะ
An ally has been defeated.
ไอ้ดิ
ใครได้วะ
เราได้ดิ
เราได้
เราดิ หมาแดดี้ไปแล้ว ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียแม่งเกิดไอ้สัตว์
damage
ไอลิสไอ้เหี้ยไม่ใช่ไอฮอน
มันเกิดมันเกิดมันเสียเกิดมันเสียเกิดมันเสียเกิด
damage ในทีมชีวิตได้เท่ากูบ้างดิไอ้สัส
มันไม่มีเกิดแล้วนะนิดๆอะ
ได้
พี่ฮาร์ดไปต่อเปล่าเราไปต่อหรือเปล่า
หนึ่งขอดู item
ไอพี่ปล่อยมันให้ปล่อยคลิปไปก่อนปล่อยคลิปไปก่อน
คีย์ตัว
กูไม่ได้ตี
ตัว
อีกฝั่งมันจะมาตีกูว่าต้องมาคุมไว้ไหมล่ะ
ไอเดี๋ยววะอ๋อ item นี่เดี๋ยววะ
ไม่คุมก็ตายฟรีอะสิ
ลิงยักษ์จักรักจริงๆมาแล้วจ้า
มา มาปุ๊บแม่งเก็บปั๊บหมดเลยเฮีย
มาพี่
ไหนไหนอยู่ไหนวะ
เอ๊ะ
เทลจะตายห่าแล้วเทลจะตายห่าแล้วเร็วเร็วกว่านี้
Defeated an enemy.
ต้องเร็วกว่านี้ ต้องเร็วกว่านี้
ตายแล้วอ่ะตายแล้ว
Has been defeated.
ไปละ
อุ้ยเฮ้ยเอ้ยไปหน้าไอ้สัตว์
เอาตัวไหน นี่อุ้ยเกาะดังไม่ได้วะไอ้เหี้ย
มาพี่ผมมาแล้ว
โอ้โหพี่
มาดิมาดิมาดิตาเบิร์ด ไปละ
เยลโล่เอาเรื่องเอาเรื่อง
ตา อุ้ยกูตีป้อมแล้วกูตีป้อมแล้วกูตาย
แต่
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไป